เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับรถสวย พร้อมใช้เลยครับราคาถูกๆด้วย สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ เชฟโรเลตออปต้าปี ศูนย์หก ตะเข็บซอกมุมเดิมๆน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนักนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับมีรอยบ้างบางชิ้นบางจุดครับโดยมากเป็นที่กันชนเนี่ยนะครับนอกนั้นก็ยังสมบูรณ์ ภายในสวยๆครับเบาะผ้าเดิมๆลายยังชัดนะครับไม่ซีดไม่โทรมเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสมบูรณ์ทั้งข้างหน้าข้างหลังครับกระจกไฟฟ้าสี่บานไม่เคยแก๊สนะครับ รถบ้านเล่มครบพร้อมใช้พร้อมโอนครับรถบ้าน ราคามอไซค์ครับถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่นนทบุรี เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นไม่ดัง น็อตไม่ขยับนะครับก็คือไม่เคยโดนชนหนักไม่เคยถอดออกมาซ่อมสีนั่นเอง สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ